พี่น้องขาสวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะจะมาชวนทำ แยมสับปะรดนะคะ ค่ะเราก็ได้สับปะรดมาสองหัวนะคะสวยๆเลยค่ะแล้ว สิ่งที่เราจะต้องทำนะคะตอนนี้เราปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาผ่าค่ะค่ะเดี๋ยวเรามาหั่นก่อนนะคะ ตาของสับปะรดเนี่ยเราเอาออกหมดแล้วค่ะ แกนกลางเนี่ยเราจะเอาทิ้งนะคะ ค่ะเราจะเอาแต่เนื้อค่ะเนื้อของเขาค่ะ ทำแยมสับปะรดไว้ทานในบ้านนะคะ แล้วเราก็จะหั่นหั่นเล็กๆนะคะพี่น้องค่ะไม่ต้องหั่นใหญ่ค่ะ เราชอบแบบละเอียดนะคะ ทานโทษนะคะ ใช้มือเลยนะคะวันนี้ค่ะ ถนัดมีดใหญ่ๆค่ะ โอ้น้ำสับปะรดสวยมาก เราเอาธรรมชาติกันเลยนะคะพี่น้อง จ้ะเอาสักสองลูกละกัน เอาไปเคี่ยวขึ้นมาก็คงได้ไม่เยอะละค่ะ ตรงไหนที่เป็นแข็งๆเนี่ยต้องเอาออกให้หมดนะคะ ทำแยมเอาไว้ทานกับขนมปัง ขนมปังก็ทานกับกาแฟก็ได้ค่ะ ได้แล้วนะคะ เราจะมาปั่นนะคะค่ะเราก็จะมาใช้ไอ้ตัวนี้ค่ะเล็กๆนี้นะคะ เราจะไม่เอาละเอียดมากนะคะพี่น้องค่ะเราก็เลยต้องใช้ไอ้ตัวเล็กๆตัวนี้ดึงค่ะ ปกติเราใช้ได้ดีมากเลยตัวนี้ค่ะ ลองมาทำกันนะคะว่าเครื่องตัวนี้จะใช้ได้ได้ดีขนาดไหนนะคะ อ่ะ แล้วก็ดึงนะคะ ดึงอย่างเงี้ย ค่อยๆนะคะ ละเอียดได้ยังคะ ว้าวได้ดีทีเดียวเลยค่ะเดี๋ยวเอาอีกนิดนึง เอาละค่ะ เราพอแล้วนะคะ ให้ละเอียดแค่นี้ละค่ะ เทใส่หม้อค่ะพี่น้อง อืมสวยมากค่ะ ทำไม่ยากนะคะทำทานกันเองเถอะก็เลยต้องแบบเอออะไรที่เราทำได้เราก็ทำเนาะบ้านๆของเราผลไม้เยอะแยะเดี๋ยววันไหนจะทำสตรอเบอรี่ค่ะ น่ะน้องดูสิคะ ละเอียดค่ะ ละเอียดดีจังเลยเอาดึงไอ้ดึงเอามีดนี่ออกมาก่อนนะคะ น้ำของสับปะรดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทั้งหมดเนี่ยเราเดี๋ยวเราก็เอาไปเคี่ยวหมดเลยนะคะ เราจะไม่มีทิ้งอะไรเลยค่ะ เราจะเอารสชาติของสับปะรดเลย เราทำไปเราก็ชิมไปนะคะพี่น้อง หวานมากแค่ไหน จะเอาเปรี้ยวเราก็เติมมะนาวได้นะคะ เราไปดูกันนะคะ ได้แล้วค่ะ เทนี่ใส่ในชาม เราได้ตามนี้นะคะพี่น้องขา เราจะต้องเอาตาชั่งมาชั่งดูก่อนว่าสับปะรดเท่าไหร่นะคะ ทั้งหมดนะคะ ในในในชามนี้หกร้อยสี่สิบกรัมค่ะ แล้วเราก็ได้เอาน้ำสับปะรดตรงนี้นะคะ เอามาใส่ตรงนี้ไว้ค่ะ พอพอเราจะเอาไปเคี่ยวนะคะ เราก็จะเอาน้ำตาลนี้ใส่ลงไปครึ่งหนึ่งก่อนค่ะร้อยกรัมนะคะพี่น้อง แต่น้ำตาลตรงนี้เราเตรียมไว้สองร้อยกรัมค่ะ ผสมก่อนค่ะ พอไปเคี่ยวไปได้สักระยะหนึ่งนะคะ ก็จะเอา น้ำของสับปะรดที่เราตักออกมานะคะ เราก็จะเอาแป้งข้าวโพดค่ะใส่ลงไปนะคะ เพื่อที่เนื้อสับปะรดตรงนี้เขาจะได้หนืดนะคะ แล้วเวลาเราเอาไป ทาขนมปังเนี่ย มันจะแบบ หนืดสวย เดี๋ยวเราไปเคี่ยวกันเลยนะคะค่ะ ตั้งกระทะแล้วเทสับปะรดลงไปเลยนะคะ ตอนนี้ก็ไฟกลางค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เอาช้อนลงมาชิมดูนะคะว่า น้ำตาลเราเป็นยังไงบ้าง อร่อยค่ะ น้ำตาลเราลงไปแล้วนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมค่ะ เดี๋ยวเราไปนำมะนาวมาใส่สักชิ้นหนึ่งค่ะ มะนาวครึ่งลูกนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำใส่ลงไปเลยค่ะ เพิ่มความเปรี้ยวนิดหน่อยนะคะ ชิมได้อีกค่ะ ค่ะ พี่น้องขา น้ำสับปะรดนะคะ พร้อมกับแป้งข้าวโพดค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ลงไปนะคะ เพราะว่าเราจะเพิ่มความหนืดให้กับสับปะรดนะคะ เดี๋ยวเวลาไปทาขนมปังแล้วมันจะได้เกาะค่ะ ใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ ไฟอ่อนนะคะ นี่ค่ะ เริ่มหนืดแล้วค่ะ นี่ไฟอ่อนนะคะพี่น้อง เราจะเคี่ยวให้มากๆเลยค่ะ สวยมากแล้วค่ะ เดี๋ยวเราต้องเพิ่มรสชาติอะไร หนืดแล้วค่ะ เริ่มหนืดแล้วค่ะ อร่อยค่ะ ตอนนี้มีหวานกับเปรี้ยวนะคะ เดี๋ยวเราใส่เกลือไปสักครึ่งช้อนชา ให้ออกรสชาติเค็มๆนิดๆค่ะ อืม เอาไฟอ่อนๆมากๆเลยค่ะ สวยมาก ใส ทำไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวให้มันข้นๆมากๆเลย ใสมาก เอาข้นอีกนะคะ ตั้งยอดหรือยัง ยังค่ะ วันก่อนที่ทำแยมพุทราค่ะพี่น้องค่ะ ทานกับขนมปังอร่อยอร่อยนะคะ พี่น้องลองไปทำทานดูนะคะ จะได้สามรสชาติ มีหวานนิดๆ เค็มนิดๆ แล้วก็รสชาติของพุทรา เปรี้ยวอ่อนๆ ให้แห้งอีกหน่อยนะคะ ยังมีน้ำ ตรงนี้ธรรมชาติมากเลยนะคะ เราได้น้ำสับปะรด ได้เนื้อสับปะรดหมดค่ะ เราไม่ทิ้งเลย เดี๋ยวให้เขาเงามากขึ้นค่ะ ดูไปพร้อมกันนะคะ ใสสวยค่ะพี่น้องขา อืม ให้ข้นอีกค่ะ ไม่ให้มีน้ำเหลือนะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะ ชอบให้เขาข้นๆ ได้เป็นยอดเจดีย์หรือยัง ได้แล้วค่ะ แต่ขอให้อีกนิดนึง ชิมรสชาติหน่อย ว่าเราใส่เกลือไปแล้วรสชาติเขาเป็นยังไงบ้าง อร่อยมากเลยค่ะ แต่เราจะให้มันข้น ทาขนมปังแล้วติดเลย เอาให้แห้งอีกหน่อยค่ะพี่น้อง ค่ะ เดี๋ยวนะคะ ชมต่อค่ะ ความหวานความเปรี้ยวพอแล้วค่ะ ไม่มีกระทะเทฟลอนก็ใช้กระทะบ้านๆของเราอย่างนี้ก็ใช้ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ ออกมาแล้วสวยออกนะคะ ชิมอีกนิดนึงค่ะ ไม่มีน้ำแล้วค่ะ ไม่ก้นกระทะแห้งมากละเดี๋ยวนี้ค่ะ แห้งแล้วนะคะ เอาอีกนิดนึง เนี่ย พอเราใส่แป้งข้าวโพดไปหน่อยนะคะ ความหนืดมันออกค่ะ มันค่ะ เนี่ยค่ะ สวยค่ะ เราเคี่ยวให้มันแห้งเพิ่มขึ้นอีกนะคะ รสชาติอร่อยมากค่ะ พี่น้องค่ะ ทานขนมปังนี่ ไม่ว่าจะเป็นปังกรอบหรือว่าขนมปังแผ่นนะคะ หรือจะเอาครัวซองนะคะ ใส่ลงไปค่ะ อร่อยเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะพอแล้วนะคะ พี่น้อง ได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวตักใส่ชามค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ใสๆสวยๆ ได้แล้วนะคะพี่น้องขาเนี่ยค่ะ นี่เลยค่ะ นี่ค่ะ ทาแล้ว เหนียวเลยนะคะ ติดขนมปังเลยค่ะ วันนี้เราจะไม่เอาขอบขนมปังออกนะคะ เพราะว่าตรงนี้เป็นขนมปังข้าวข้าวโอ๊ตค่ะ มีคุณค่าต่อร่างกายค่ะ นี่เลยค่ะ เราก็โปะด้วยขนมปังเลยค่ะ ไม่หั่นชิ้นใหญ่นะพี่น้องนะ ได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แยมสับปะรดนะคะ หน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะ ค่ะ สามรสเลยค่ะ รสสับปะรดนะคะ แล้วก็หวานเปรี้ยวนิดๆค่ะพี่น้อง ค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ตามนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ